สำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่มีลักษณะที่แบบเป็นฝ้าแดดนะคะ หรือว่ามีผิวรอยไหม้จากแสงแดดก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะแม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมีผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ และอยากลดอายุผิว ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต้องไม่พลาดคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ สูตรนี้นะคะ ผิวบางแพ้ง่ายก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะ เพราะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นสูตรแบบธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่าย ๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ผสมอย่างแรกเราจะใช้เป็นใบตำลึงนะคะ ซึ่งใบตำลึงนะคะเขาจะวิตามิน A ที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนบำรุงและสมานผิวเราได้ดีนะคะ และสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือว่ารอยสิวนะคะ สามารถใช้ใบตำลึงมาพอกได้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราเต่งตึงนะคะ ลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลดรอยสิวรอยแผลเป็นได้ด้วยนะคะ ใช้เป็นใบตำลึงสดประมาณ 1 กำมือนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ปั่นได้แบบเข้ากันได้ดีนะคะนี่นะคะเราได้เป็นน้ำใบตำลึงปั่นนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ ปิดกระปุกไว้ให้แน่นให้สนิทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมกันนะคะ ผมใช้ต่อครั้งนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ เรามาเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะสามารถเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณ 1 ช้อนชานะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจะช่วยทำให้ผิวเราเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ และใครที่มีผิวแห้งกร้านริ้วรอยอย่างเงี้ยค่ะ ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ เขาจะช่วยทำให้แบบผิวเราเต่งตึงขึ้นนะคะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงทานาคานะคะ ซึ่งผงทานาคานะคะ จะช่วยปรับสภาพผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และตัวผงทานาคาเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำรอยแผลเป็นต่างๆ เช่น รอยดำรอยแดงของสิวนะคะ ลดอาการแบบผดผื่นคันต่างๆของผิวหนังได้นะคะ และเขายังจะช่วยเรื่องควบคุมความมันของผิวด้วยนะคะ เราจะใช้เป็นผงทานาคา 2 ช้อนชานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆคนให้เข้ากันเลยค่ะ เขาจะเป็นเนื้อครีมพอดีเลยนะคะ ใช้สำหรับประมาณ1ครั้งได้พอดีเลยนะคะ สูตรนี้
ถ้าเพื่อนๆได้ครีมมาร์กเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าเขาจะเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ สามารถมาพอกผิวหน้าเราได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำตอนเช้าก็ได้หรือตอนเย็นก็ได้นะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ เขาจะไม่มีแบบสารที่กัดผิวหน้าเลยนะคะ ให้เพื่อนๆล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถนำครีมมาร์กนี้นะคะ มาทาที่ผิวหน้าได้เลยนะ นี่ค่ะ จะเห็นแบบเนื้อเขาค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ ถ้าเราปั่นแบบน้ำละเอียดแล้วก็มาผสมตัวผงทานาคานะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่มีลักษณะที่แบบเป็นฝ้าแดดนะคะ หรือว่ามีผิวรอยไหม้จากแสงแดดก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่มีลักษณะฝ้าที่แบบเป็นกระจุกนะคะ เช่นเป็นเฉพาะตรงแก้มก็สามารถมาร์กตรงแก้มไว้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากแบบยกกระชับผิวหน้า แล้วก็อยากให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสทั้งหน้า แม่นายแนะนำทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ผิวเราก็แบบจะขาวกระจ่างใสเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ แม่นายจะพอกให้ทั่วใบหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเนื้อครีมของเขาอะค่ะจะค่อนข้างละเอียดนะคะ เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของเขาอะค่ะเขาจะมีผงทานาคานะคะ จะช่วยทำให้แบบเนื้อครีมเข้ากันได้ดี แล้วก็จับตัวกันที่เป็นเนื้อครีมได้นะคะ เพื่อนๆสามารถพอกทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีถึง 20 นาทีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถล้างออกด้วยน้ำปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ว่าผิวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามกันมาดูเลยค่ะ นี่นะคะเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวอะค่ะ จะมีความแบบเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีก็ได้นะคะ หรือใครที่มีปัญหาผิวเยอะๆ สามารถมาร์กจนมาร์กแห้งได้เลยนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าผิวหน้าเราอะค่ะ จะยกกระชับขึ้นด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่าย ๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ สูตรนี้สามารถทำวันเว้นวันได้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาผิวเยอะๆ สามารถทำทุกวันก็ได้นะคะ ก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ